สวัสดีค่ะ ก็ FC ทุกคนนะ วันนี้พี่นะคะก็จะลงคลิปอีกเช่นเคย วันนี้เนี่ยพี่อะลืมถ่าย ขอโทษด้วยละกันเนาะ พี่กินไปซะหมดเลยอะ นี่น้องเจเคเขาพิมพ์มานะคะ บอกว่า พี่ปริ๋มกินมาม่าเผ็ดเกาหลี กินหมด ตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้เวลาแล้วนะ พี่ก็กินหมดจนน้ำใกล้หมดขวดเลย เปิดคลิปใหม่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็ได้มาอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆร้องเพลงนะ โอเค มา งั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ฟิว เดี๋ยวนะ ปิ้ว มาแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เรื่องที่เป็น
ในตอนนี้ ก็ฮู้ดีว่าเอาคืนบ่ได้
ใจสิเก็บมาใส่หัวใจ น้ำไม่ให้มันใจฝ่อ เขามีคนใหม่แล้ว ฮักกันแล้วใจเอ้ยฮู้บ่ ยังสิไปคิดต่อ นำเขาอยู่บ่หัวใจ แค่เห็นรูปคู่เธอกับเขา แอบเหงาจนน้ำตาไหล ฝืนยิ้มกดรูปหัวใจให้ผ่านหน้าจอ แต่ฮู้บ่ในใจฉัน มันเจ็บจนใจท้อ แต่ก็ลืมแล้วบ่ว่าเขาบอกเลิกแล้วนะ โอ้ย เขามีคนใหม่แล้ว จื่อในใจสิเฮ็ดจั่งใด เขาก็บ่กลับคืนมา นั่งเฝ้าจนฮอดชาติหน้าก็ได้แต่ท่าอยู่คือเก่า เหลือไว้ก็แค่ความหลัง กับก้อนใจพังกลายเป็นขี้เถ้า มันจบโดนแล้วฮักเฮา ลืมเขาซะเถาะ คิดฮอดแต่เขาหลาย แต่สุดท้ายได้แต่ความเศร้า ตบท้ายด้วยความเหงา นั่งเว้ากับก้อนน้ำตา จนบางเทื่อก็คิด ว่าชีวิตบ่ผิดกับคนบ้า ความหลังยังติดตา น้ำพาให้เจ็บหัวใจ แค่เห็นรูปคู่เธอกับเขา แอบเหงาจนน้ำตาไหล ฝืนยิ้มกดรูปหัวใจให้ผ่านหน้าจอ แต่ฮู้บ่ในใจฉัน มันเจ็บจนใจท้อ แต่ก็ลืมแล้วบ่ ว่าเขาบอกเลิกแล้วนะ เขามีคนใหม่แล้ว จื่อเหลือใจ สิเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่กลับคืนมา นั่งเฝ้าจนฮอดชาติหน้าก็ได้แต่ท่าอยู่คือเก่า เหลือไว้ก็แค่ความหลัง กับก้อนใจพังกลายเป็นขี้เถ้า มันจบโดนแล้วฮักเฮา เขามีคนใหม่แล้ว จื่อเหลือใจ สิเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่กลับคืนมา นั่งเฝ้าจนฮอดชาติหน้าก็ได้แต่ท่าอยู่คือเก่า เหลือไว้ก็แค่ความหลัง กับก้อนใจพังกลายเป็นขี้เถ้า มันจบโดนแล้วฮักเฮา ลืมเขาซะเถาะ
ฟิบปิดคลิป เดี๋ยวตัดไปดูก่อน ปิ้งมาแล้ว เพลงจบแล้วนะ เป็นไงบ้าง เพราะไหม อะไร
มึงเฮ็ดอิหยังน่ะฮะ
เปิดเพลงซื่อๆ กินมาม่านี่
มึงกินเอาไข่ใส่สิ
บ่
เออ
บ่ได้ต้ม โอเค จะไปแล้วนะ บ๊ายบาย แค่นี้นะ ปิ้ว ปิดคลิป